พี่นุ่นก่อน
ค่ะ ตัดผมสั้นลุคใหม
ค่ะ
่ เออ
ยังไงครับทำไมถึง
ในรอบในรอบนานแค่ไหนอะคะพี่นุ่น
นานค่ะ
อืม
เออไม่ได้เกิดจากใครเลยคือเพื่อนนะโทรมาบอกว่าเห็นภาพใน
อืม อืม
ไอ จี ภาพหนึ่งถ่ายคู่กับพี่ท็อป
เออ เออ
พี่ท็อปยิ้ม
แล้วแกแก่มาก
หมายถึงไว้ผมยาวแล้วอย่าง
อ้าว
หมายถึงนุ่นนะแก่ดูแก่กว่าพี่ท็อปมาก
เงี้ยเหรอ เออ
คือจากรูปนั้นน่ะเพื่อนโทรมาแล้วบอกว่าเธอต้องไปทำผมเดี๋ยวนี้ไม่งั้นน่ะสามีเธอจะเบื่อ
เออ เอ
เอ
อ๋อ
อ
อ
แล้ววัน
<laughs>
คือแล้วเราก็ไม่รู้ตัวว่าแบบเราก็คิดว่าเป็นสไตล์เนาะเออพี่ท็อปมันรักธรรมชาติเขาต้องแบบเข้าใจความเป็นแบบสวยธรรมชาติแต่เพื่อนก็คือแบบเธอชะล่าใจได้ยังไงเออเพื่อนก็บิวเราก็เลยแบบบอกพี่ท็อปว่าเออเดี๋ยวไปทำธุระแป๊บนึงแล้วไม่บอกเขา
ค่ะ เออ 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 อืม ค่ะ
อ่
ด้วย
เออเปลี่ยนลุคมาเลย
าแล้วพี่นุ่น พอเพื่อนพูดตอนนั้นพี่นุ่นคิดหนักเลยไหมแบบเฮ้ยหรือว่ามันจริงอย่างที่เพื่อนพูดวะอะไรอย่างเงี้ย
คือเพื่อนพูดแบบหลายๆครั้งแล้วค่ะจนล่าสุดอะรูปใน
อ๋อ
ไอ จี รูปหนึ่งอะแล้วเพื่อนแคปส่งมาให้นุ่นแล้วบอกว่าแล้วก็วงว่าแบบผมหงอกก็คือชัด
อ่า
โอ้โห
มาก
เออ
แล้วพี่ท็อปอะด้วยความที่อายุมากขึ้นเขาดูเฟี้ยวขึ้น
อ่า
นางก็เลยแบบแกเลขสี่แล้วแกยังไม่ให้แบบสามีแบบชะล่าใจไปเลยคือเพื่อนบิวสุดฤทธิ์
เออ อืมอืม
คุณเพื่อน
เออ
เออ
ทักแรงมันทำให้พี่นุ่นเสีย self เลยไหมคะ
ใช่เอาจริงเสีย self ค่ะ
เออ
เออ
ก็เลยไปถึงที่ร้านแล้วบอกว่าเอาทรงอะไรก็ได้ที่แบบ
ที่เด็กสุด
ดูเด็ก
ที่แบบดูอยู่กับพี่ท็อปได้เออก็
โอ้
อ๋อ
เลยได้ทรงนี้
ย
คือตัดผมเพื่อสามี
มา
เอ้
โอ้
ย
ทำไมตอบตรงนี้ล่ะ
ย
สวยสุดทั้งโลกนี้โลกหน้าแล้ว
เอ
เออ
อแล้วคุณท็อปพอเห็นคุณภรรยาเข้าบ้านมานะคะ
ฮะ
อืม
กับลุคใหม่คุณท็อปเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ผมไปดูที่ร้านตัดผมเลยผมไป
อ๋อเลยเหรอ
อ๋อ
รับใช่ครับ
ตอนแรกไม่กล้าบอกว่ามาทำผมจนต้องบอกว่าอยู่ร้านทำผม
อ๋อ อืม เออ
แล้ว request request เองไหมกับทรงเนี่ย
พี่ท็อป อืม
ไม่เลยค่ะบอกพี่เขาเลยว่า
ช่างดีไซน์ให้
ยังไงก็ต้องสั้น
อะไรก็ได้ขอให้แบบ
ดากันดากลับมา
ให้แบบพี่ท็อปแบบตะลึง
เอ
อ่า
ซึ้ง
แล้วส่วนตัวเราชอบผมสั้นไหมส่วนตัวเรา
อ
ส่วนตัวชอบค่ะส่วนตัวชอบแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการเปลี่ยนลุคที่ไม่ได้เข้าร้านทำผมก็นานแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม นานเออพี่ท็อปเห็นลุคใหม่เห็นลุคใหม่ภรรยาเป็นไงฮะ
พี่ท็อปเหมือนได้แฟนใหม่ไหมคะ
ตอนที่ไปรับ
ย้อนความนิดนึงผมไม่ได้รู้สึกว่านุ่นเขาสวยน้อยลงเลยนะ
อืม
เออ
เออ
จริงๆใช่คือแบบว่า
โอ้ย
ไม่ได้ผ่านมาผมว่าโอเคโอเคมากๆแต่ว่าเขาอาจจะแบบมั่นใจเพิ่มมากขึ้นหรือว่าบางทีเพื่อนๆแซวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เออ
รู้ไหมคะว่าเพื่อนเขามาแซวว่าแบบว่าเขาดูอายุ แก่ไปอะไรเงี้ยเลยต้องไปตัดผมอะไรเงี้ยพี่
ตอนแรกไม่ไม่รู้ก็คือไปรับที่ร้านทำผมธรรมดานั่นแหละพอพอเห็นเสร็จปุ๊บเออก็น่ารักดีแล้วเขาเพิ่งมาเฉลย
อืม เออ เออ อ่า
ว่าอ่าเพื่อนแนะนำเพื่อนบอกเพื่อนแซวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำแล้วเราทำยังไงยิ่งยิ่งโตยิ่งเฟี้ยวครับพี่คุณ
เออ
โอ
อ่า
นุ่นเขาบอก
้ย
เออ
ก็สับ
ผมว่าเกรงหน้าไปเรื่อยครับตอนนี้
เออเออ
คือแบบว่าพยายามเกรงเนาะล้อเล่นนะคือไม่ได้ก็
เออ
นอนหลับ
อืมนั่นแหละให้พอ
นอนให้มันเยอะๆใช่ครับเครียดเหมือนกันแต่ว่าก็นอนเยอะๆทะเลาะกันก็ไม่เป็นไรแล้วก็
เออ เออ
นอนหลับไปได้อืม
อ๋อแม้ถึงทะเลาะกันก็สามารถนอนหลับได้
หมายถึงเขาว่านอนหลับได้
แต่พี่นุ่น
นอนไม่หลับไง
<laughs>
มันก็เลยแบบ ส่งผลต่อกายภาพข้างนอกไง
อ๋อเลยเป็นเหตุทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบเอจขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะเราไม่นอน
เพราะเราไม่นอนเออเหรอ
พี่
เหมือนทิ้งระเบิดแล้วหลับทิ้ง
พี่ท็อปเรา
ขอบคุณ
เออ
หลับใส่
มาก
อ่ะเรามีวิธีการกำจัดความเครียดยังไงฮะสมมุติว่าทะเลาะกับแฟนคาคากันอยู่ปุ๊บเราปุ๊บหลับได้เลย
เขามีบุญมากค่ะอันนี้ไม่ต้องตอบตอบให้ แต่ผู้ชายมีบุญมากค่ะทุกคน
ห้าสี่สาม
เออ
ทำไมอ่ะ
สองคือไปเลยเหรอ
คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
เออ
ถ้าศีรษะถึงหมอนไม่เกินนับสิบ
ไปเลย
ไปแล้ว
อืม
คือมีบุญแบบแต้มบุญสูงมากสมมติว่าเราไปนอนต่างจังหวัดอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะมีความแบบเล่นหนังผีเยอะเนาะเราก็จะแบบจินตนาการ
เออ เออ เออ
จินตนาการเยอะ
สูงส่งอะไรเงี้ยเราก็จะคิด
เออเออเออ
พี่ท็อปอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนพูดแป๊บเดียวก็คือหลับ
หลับเลย
หลับไปแล้วอะไรเงี้ย
เออมีนอนกระซิบ
ตอนแรกรู้สึกดีเหมือนกันนะที่นอนง่ายอ่ะแต่ว่าพอฟังวันนี้ไม่แน่ใจแล้ว
อืม
เหมือนแบบทิ้งบอมเสร็จแล้วหลับหลับหนีอย่างเงี้ย
เออ พี่ท็อปไม่กลัวเราตื่น
อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะโทษทีนะ
ไม่ไม่กลัวเราตื่นมาปุ๊บภรรยาจับมัดแขนขาเราอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนฉันจะเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เกินไป อันนี้เกินไป
ไม่แบบว่า สมมติทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ยแบบหลับดีนักใช่ไหมอย่างเงี้ยเลย
ฉันเดี๋ยว
เออ
แกล้งเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
แกล้งคืน
อืมเหมือนตลกหกเก้าอย่างงี้ป่ะ
เออ
เออ
เออเออไม่เคยได้คิดเพิ่งมาคิดตอนนี้แหละ
โหดๆหน่อย
จะเสี่ยงไหมเนี่ย
ครอบครัวร้าวฉานนะไม่ได้นะ
พี่นุ่นพี่นุ่นมีมีนอนแบบเวลาทะเลาะกันแล้วแบบงอนงอนนอนไม่หลับนี่คือมันมีกระซิกไหมฮะนอนแบบร้องไห้น้ำตาคนเดียวหันข้างเป็นซีนในละครอย่างงี้ไหม
ไม่ไม่ค่ะส่วนมากก็ ดูคลิปบีบสิว
อุ้ย
เฮ้ยแต่นุ่น
อันนั้นคือวิธีคลายเครียดของคุณเหรอคุณนุ่น
เออ
แต่นุ่นเคยเป็นตอนที่แบบยังไม่ได้แต่งงานตอนเป็น
ใช่ค่ะ
เออ
แฟน
อืมอืม
ผมมาไปเที่ยวญี่ปุ่น
อ่า
แล้วผมก็บอกนุ่นว่าเออเดี๋ยวผมไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนนะแป๊บเดียวนะ
เออ
ก็ออกไปประมาณสักห้าทุ่มอ่ะ
เออ
มองกลางครับมองกลาง
พี่นุ่นพี่ท็อปมองกลาง
น่าจะกลับมาถึงห้องอ่ะประมาณ ตีสี่ได้
โอ้โห เออ
แป๊บเดียวนะ
เออ
ไอ้จังหวะที่แบบเปิดประตูนิดนึงอ่ะแล้วไฟจากข้างนอกห้องมันสาดเข้าไปในห้องอ่ะ
อ่า เออ
ภาพที่เห็นคือแบบเหมือนแบบ ตาคุณนุ่นอ่ะ
เออ
โผล่มา
เออ
แล้วแบบ พอพอเห็นเต็มหน้าปุ๊บแล้วน้ำตาหยดเหมือนแบบ
ปิ้ง
พ่วงกับสั่งเงี้ยว่าน้ำตาหยดช็อตนี้นะเงี้ย
เออ เออ
เอออันนั้นโหดสุดละ
ตอนนี้คือใจใจร่วงใจหล่นไปเลย
เออ ใจร่วงแล้วก็รีบรีบนอน
เออ
ทำไมพี่พี่นุ่นมองได้อย่างนั้นนะพี่ท็อปเหมือนเขาแบบไม่ไม่ไม่เชื่อเลยอ่ะ
รีบไปหลับ ฮะ
พี่นุ่นทำไมเขามองได้อย่างนั้น
คืออันนั้นเป็นครั้งเดียวที่ที่ที่แบบทำแล้วแบบว่าเมื่อกี้ที่ถามไงว่าเคยแบบทะเลาะกันแล้วเขาร้องไห้ไหมอันนี้คือแบบหนีเที่ยวแล้วก็ดึกไปหน่อย
เออ เออ เออเออ อ๋อ อ่า ครั้งเดียวแล้วเข็ดเลย
หลังจากนั้นก็คือไม่หนีเลย
ครั้งก็ขอตรง
เออ
อ่า
ๆแล้วบอกว่าวันนี้จะยาวแค่ไหนเงี้ยบอกตรงๆไปเลย
อืมก็คือไม่เห็นน้ำตาแล้วแค่วันเดียววันนั้นเลย
เออ
ใช่ใช่โอ้วันนั้นก็น่ากลัวเนาะเออภาพมันแบบติดตาใช่
เออ เออ แล้วมีน้ำโหไหมพี่นุ่น สับเราเวลาเราเราโกรธเขาหรืองอนเขาอะ
เนี่ยขอใช้พื้นที่สื่อนะคะหน้าศิลปาจะเป็นคนดุเฉยๆจริงๆเป็นผู้ถูกกระทำทุกเรื่อง
เออ จริงเหรอเป็นนางเอกใช่ไหม
ฉันเนี่ยไม่เคยได้ด่าใครเลยไม่เคยได้แบบพูดใครเลยไม่เคยได้เกี้ยวกาดใส่ใครเลยมันแค่ในละคร
เออ เออ เออ
ชีวิตจริงมีแต่คนโขกสับ
แล้วหันไปทางสามีด้วยนะ
ทุกคนเลยคิดว่าแบบอุ้ยเธอต้องข่มสามีเธอแน่เลยเธอต้องข่มแบบจิกคนนั้น
เออ
ฉันไม่เคยได้ทำสิ่งนั้นกับใครเลยฉันเลยเอาไปลงในละครหมดเลย
เออ
นางเอกตัวจริงอยู่นี่
เนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำตลอดเวลา
เออดาวพระศุกร์เหรอพี่นุ่นชีวิตจริง
จริงๆเนี่ยอยากจะแอบเอากล้องไว้ในห้องให้เห็นเลยว่าเราเนี่ยคือผู้ถูกกระทำท่านหนึ่ง
เออ
ขอโทษนะครั
เออวายเมียกลางวงเลยเหรอ
บ ขอโทษครับ ขอโทษก็ผิดไปแล้วครับ
เอ อ
เออ
พี่ท็อปเป็นคนกลัวกลัวภรรยาไหมคะ
มันจะมีจังหวะเกรงใจ
อืม
แต่พอเวลาหงุดหงิดมากอ่ะมันก็หยุดไม่อยู่เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
เออคือเหมือนว่าเราก็ใส่สุดอ่ะบางทีคำพูดคำจามันก็อาจจะแบบ
อืม
เออคือไม่ได้พูดคำหยาบนะแต่มันเหมือนเป็นการ
เออ น้ำเสียงแรงหน่อย
เหมือนเป็นการแบบพูดแบบ pressure
อ่า
เออนิดๆอย่างเงี้ยมันก็แบบอืม
เออ เออ
โอ
แล้วพี่นุ่นรับมือพี่นุ่นรับมือไงพี่นุ่นรับมือไงคะพอแบบ
น้ำตามาแล้ว
ค่ะ
เขาปรี๊ดมาพี่นุ่นรับมือไงคะ
เอาเอาเอาเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงเลยเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงค่ะ
เอาจับที่ลมหายใจที่ปลายจมูก
เออ
แค่นั้นเลยค่ะ
ของเขาหรือของเราฮะ
ของเราสิคะยังไม่ยุ่งกับเขา
เอาเราเอง
อ๋อ
ทำไมคะ
ก็คือระงับสติตัวเอง
ใช่คือ
อ๋อ
พี่ท็อปเนี่ยก็ไม่ต้องไม่ต้องไปเติมเชื้อไฟค่ะปล่อยเขาไปแล้วเราก็ไม่ต้องเราก็ทำหูดับไป
อืม อืม
เออ
อืม
อืม
พอยิ่งเราต่อความมันจะยิ่งแบบไม่จบไม่สิ้นอะไรเห็นไหมฉันแบบ
อ่า
ไม่ได้สวนกลับเหมือนในละครใช่
เออ
ไม่ไม่คือชีวิตจริงก็คือ
ไหมคะ
โดนกระทำขั้นสุดนะ
พี่ทอมหายากน้องภรรยาแบบนั้นที่ระงับสติตัวเองได้ไม่วีนเลย
เออ
ผมโชคดีครับ
เออ
เออ
ผมก็ผิดไปแล้วครับ
เออ
หลายๆเรื่องที่ทำมาครับ
เออ
ขอโทษสาธารณะด้วยนะครับ
ยกมือไหว้หลายรอบมากพี่ท็อป
เวลาเวลาเราเราทะเลาะกันแล้วเราขอโทษกันไหมคะเวลาอยู่ที่บ้านแบบขอโทษกันแบบเพื่อเคลียร์เป็นเรื่องๆไปอย่างนี้ไหมคะพี่หรือปล่อยผ่าน
มันจะต้องผ่านเวลามันต้องผ่านเวลานิดนึง
อืม อืม
สมมุติวันนี้ผมแบบเดือดมาเลยครับ
อืม
ทะเลาะกันแล้วแล้วก็เหมือนกับพูดจาแรงๆใส่
อืม
อย่างเงี้ยพอผมหลับ แล้วผมตื่นมามันเหมือนกับมันจะดีขึ้น
เออ อ่า
อ่าแล้วนุ่นก็จะรอผมแบบ calm down
อ่
อ่าแล้ว
ค่อย
า
ผมก็ค่อยมาแบบขอบคุณนะที่เมื่อวานนี้แบบ
มานั่ง
เออ
ใจเย็นอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ขอโทษ
เออ เออ
แต่บางทีมันก็บ่อยไปนิดนึง
อืม
เราก็ขอโทษก็บ่อยไปหน่อย
คือเวลาทะเลาะกันแรงแค่ไหนจะต้องมีการขอโทษกันทุกครั้งเกิดขึ้นใช่ไหมครับพี่
เออ
เอ่อ
ส่วนมากเราเราเคลียร์กันมากกว่าด้วยเหตุผลนะคะนึกว่ามันเป็นชีวิตคู่ที่พื้นฐานเนาะบ้านแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันแต่บ้านเรารู้สึกว่า
อืม
อารมณ์อะมันเข้าใจกันได้ทุกคนมันมีช่วงขึ้นลงของอารมณ์ได้แต่ว่าเหตุผลมันจะทำให้เราอยู่กันมาได้นาน
อืม อืม
ล่าสุดเราก็มีนับว่าแบบพี่ท็อปเป็นแฟนมาแปดปีนี้แต่งครบอีกแปด สิบหกปีที่เราอยู่ด้วยกันมานึกว่าเหตุผลมันทำให้เราแบบก็อยู่กันไปได้โดยที่ไม่บอบช้ำกันและ
อืม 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 เออ
ณวันนี้เป็นสามีตัวอย่างเลยไหมคะ
กัน
โอ้ยเมื่อกี้ผมขอโทษไปตั้งเยอะแล้วไม่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี
ก็น่าจะเป็นตัวอย่าง
<laughs> เออ
ไม่น่าจะดีเท่าไหร่
แต่วันครบรอบนี่พี่ท็อปจำแม่นเลยนะพี่นุ่น
จำได้ไหมคะ
ฮะ
อืมแม่นแค่ไหนครับพี่นุ่น
อ๋อเหรอผิดอีกเรื่องนึงเหรอ
อันนี้เพิ่งเพิ่งครบแปดแปดปีแต่งใช่ไหม
เขาแต่เราแต่ง
ใช่ไหมฮะ
นะไม่มั่นใจ
ถ้าเขาบอกว่าใช่ก็ใช่อะแต่ผมจำไม่ได้จ
ถ้าเขาจะ
<laughs>
ริงๆผมแบบสารภาพ
อ่ะสรุปใช่ไหมครับพี่นุ่นค่ะ
ใช่ไหมพี่นุ่นใช่ไหม
อะไรนะคะ
ครบแปดปี
สรุปใช่
ครบแปดปีค่ะครบแปด
แปดปี เออวัน
แปดปีของการแต่งงาน
จำได้ว่าขอเขาแต่งงานวันที่หนึ่งมกราคม
อ่าปี
อืม
ใช่เพราะว่าตั้งใจแล้วถ้าวันที่หนึ่งมกราเนี่ยผมจำได้แน่ๆ
ใหม่ จำได้เออ
ใช่
เออ
จำได้วันนี้แหละครับ
แต่คบกันทั้งหมดสิบหกปีใช่ไหมครับพี่
ก็ก็อยู่ด้วยกันมาสิบหกปีแล้วค่ะ
อืม โอ้ยาวนานมาก
ยาวนานค่ะ
เออก็คือเทคนิคอันนี้แหละที่ทำให้เราแบบทั้งคู่อยู่ประคองกันมาได้
พิเศษยังไง
นึกว่าดีนะเผื่อว่าคู่ไหนแบบกำลังมีปัญหามันก็คงมีช่วงเวลาที่แบบเชี่ยไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกว่าต้องมีแหละแต่ว่าเหตุและผลมันจะทำให้เราแบบอยู่ด้วยกันได้คุยกันด้วยภาษาที่มีวุฒิภาวะที่ดีพอค่ะใช้เหตุและผลคุยกันตอนที่อารมณ์มันไม่ได้แบบฟุ้งกระจายน่าจะเคลียร์ปัญหาได้ดีที่สุด
เออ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  อืม อืม เออ
สิบหกปีไม่คิดจะมีน้องมาเติมเต็มให้ให้ความแบบให้ครอบครัวเรามันสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
เวลานี้คงไม่ได้คิดละค่ะ
ก็คือพี่นุ่นก็อย่างที่บอกก็คือไม่พร้อมเลยจริงๆ
อืม
ก็คิดว่าคู่คู่เราอาจจะไม่เหมาะกับการ
ก็คือแบบ
อืม
ที่จะมีมีมี
มีลูก
เบบี
ลูกพฤติกรรมเราเอ่ยความชอบความสนใจแต่ตอนนี้พยายามบิวว่าอยากเลี้ยงแมว
อ่า
แต่ไม่ผ่านด่านใครเลย
อ่า
ที่บ้านที่บ้านนุ่นบ้านพี่ท็อปตัวพี่ท็อปเองก็คือยังไม่มีใครอนุมัติเลยยากกว่ามีลูกอีกสมมุติว่าถ้าวันนี้นุ่นเดินไปบอกว่าจะมีลูกอะดูง่ายใช่ไหม
เออเออ เอาพี่นุ่นเป็นคนแพ้ขนสัตว์อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
เออ
ไม่ไม่อะที่
ไม่ไม่เกี่ยว
ที่อาจจะเป็นด้วยว่าเราไม่ค่อยมีเวลาแต่เรา
อ๋
อืม
แค่
อ
เราเห็นทาสแมวมันน่ารักอะเราอยากเข้าสู่วงการนี้บ้างเออ
อ่าอ่าอ่า เออ
ตอนนี้ก็เลยทำได้แค่ซื้อตุ๊กตาแมวจากญี่ปุ่นมา
อ่า
เป็นตุ๊กตาแมวที่เอานิ้วจิ้มเข้าไปในปากแล้วมันดูดดูดอ่ะ
ที่มันเหมือนเหมือน
อ๋อ
มันก็จะดูดดูด
เออ
ทำได้แค่นั้นตอนดูทีวี
ซ้อมไปก่อน
เออ
ซ้อมไปก่อน
ไม่ไม่ไม่ใจอ่อนเหรอคะพี่ท็อปให้แบบภรรยาเลี้ยงหน่อยหรือเรามองว่าแล้วว่า
อ๋อ
value เราไม่ได้ความเขาเรียกอะไรความรับผิดชอบเรามันยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันเป็นการสื่อสารและการ commitment
อืม
ตั้งแต่แรกก่อนแต่งงานแล้วใช่คือผมอะให้นุ่นเขาแบบตัดสินใจว่าเขาอยากมีหรือไม่อยากมีเพราะผมยังไงก็ได้ที่บ้านผมพ่อแม่บอกว่ายังไงก็ได้แล้วแต่
อ๋อ อืม อ่า อ่า
ดังนั้นพอนุ่นเขาบอกแบบเนี้ยมันก็คือบอกก่อนแต่งงาน
อ่า
ผมว่ามันมันดีตรงที่ว่าถ้าเกิดสมมุติไม่ได้คุยกันอะ
อืม
แล้วผมอะอยากมีลึกๆเงี้ยแต่นุ่นไม่อยากมีอันเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาแต่พอมันเป็นเหมือนกับการสัญญาก่อนแต่งงานอะผมก็เลยแล้วแต่ว่าถ้าเกิดนุ่นเราคิดแบบนี้ผมก็ตามได้ทั้งหมด
เออ เออ เออเออ เออ แล้วแมวล่ะคะให้มีได้ไหมคะ
และแมว และแมวเนี่ย
ตอนนี้ที่คอนโดอะเขาห้ามเลี้ยงสัตว์อะครับ
อ๋อผิดกฎผิดกฎ
ใช่ ใช่
แลกกันเยอะ
ผมว่าเลยแบบไม่ไม่ไม่เอาดีกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้า
<laughs> เออ
กลัวดูแลเขาไม่ไม่ไม่มีเวลาดูแลเขาใช่ไหม
ใช่ลองคิดดูดิถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปเลี้ยงแล้วแบบคืออย่างแรกเลยผมไม่ค่อยอยากผิดกฎเท่าไหร่
อืม อืม
กับอันที่สองเนี่ยถ้าเกิดเราต้องเลี้ยงแบบหลบๆซ่อนๆอ่ะมันเหมือนกับมันมี
อ๋อ เราชีวิตลำบาก
ย้ายคอนโด
ไม่มีความสุขเนาะ
ย้ายคอนโด
ย้ายคอนโดเลยเหรอ
อยากคนโดเลย
เออ
โอ
ยากแล้วซื้อบ้านเถอะ
้
ซื้อบ้าน
พี่ดุน
โอ้กลายเป็นซื้อบ้านเนาะ
เลยมีพื้นที่พี่ท็อป
ซื้อบ้านเถอะ
เพื่อแมว
เออว่ะอาจจะต้องอาจจะต้องมีบ้านก่อนแล้วค่อยไปคิดเรื่องแมว
<laughs> เออ
นั่นคุณแม่เป็นอินฟูเหรอคะ
ค่ะดันคุณแม่เป็น influ ท่านหนึ่งค่ะ
เออเขาดันเนี่ยเห็นเขาลงโปรโมทคุณแม่สุดฤทธิ์เป็นยังไง
ค่ะ
ใช่ค่ะคุณแม่เป็นคือนุ่นว่าตอนนี้สิ่งนอกจากเรื่องสิ่งแวดล้อมอะค่ะสิ่งที่นุ่นสนใจคือผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้าน
บ้างครับ
แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีอะคือเราออกมาทำงานข้างนอก
อืม
แต่วันหนึ่งพอคุณแม่เกษียณแล้วเขาอยู่บ้านหงอยๆกับคุณพ่อสองคนเรา
อ๋อ
อืม
เรารู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ไม่อยากให้มันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์
อืม
ก็เลยอยากกลับไปบ้าน แต่ก็อยากหากิจกรรมทำกับเขา แต่ไม่รู้จะทำอะไรเลยคิดว่าชวนแม่เป็น
เออ
influ แล้วเราเป็นเหมือน production ให้อยู่กับเขาให้เขาแบบมีความสนุกและอยากให้เขาพูดในเรื่องที่เขาสนใจนั่นก็คือผู้สูงอายุ
อ่า อืม
เออ
เรื่องเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการทำกิจกรรมเพราะนุ่นว่าเชื่อเถอะว่าทุกบ้านจะต้องมีผู้สูงอายุที่อยู่บ้านหงอยๆและนานๆทีเราจะกลับไปช่วงสงกรานต์
เออ เออ
อ่า
กลับไปช่วงปีใหม่หรือแบบลองกลับไปแอบอยู่ๆลองกลับไปสิเขาจะมีความตื่นเต้นสนุกทำกับข้าวแบบ
เออ เออ อืม อืมอืม
ให้เรา
ให้เราทุกอย่างคือนุ่นคิดว่าช่วงเวลาอย่างเงี้ยนุ่นอยากกลับไปด้วยเราไม่มีลูกด้วยค่ะเลยคิดว่าเวลาที่สำคัญนอกจากงานแล้วก็สามีก็คืออยากกลับไปใช้เวลากับคุณพ่อคุณแม่
อืม
ก็เลยปั้นแม่เป็น influ เขาก็เลยสนุกเขาก็จะถามว่าอาทิตย์นี้จะมาถ่าย
อืม
อ่
ไหมเ
เ
า
ออ
ออ มีการเช็คคิว
เนี่ยเราก็บอกว่าอาทิตย์นี้แม่อยากแบบทำอันนี้อันนี้นะนุ่นถ่ายเป็นคอนเทนต์ได้ไหมใช่ใช่
โอ้ คิดคอนเทนต์ได้เองด้วยเออ
เรียกว่าไม่ตื่นกล้องแล้วคุณแม่
ไม่ตื่นแต่เราคิดว่าอันนี้อยากสนับสนุนนะคะว่าว่าเรากลับไปใช้เวลากับท่านดู
อืม
อ่ะท่านอย่างน้อยสุดชวนท่านมาทำนี่เรื่องสิ่งแวดล้อมก็ได้นะเออเนี่ยแบบคอนเทนต์ที่
เออ
TikTok
เออ
เอาจริงผู้สูงอายุดู TikTok เยอะนะ
อืม
เออใช่
เออ
คุณแม่
เออ
เออ
ปั้นง่ายไหมคะ
ก็จะมีความตบตีแม่ลูกเนาะเออใช่ใช่ใช่แต่
เออ
เออ
แต่นุ่นเชื่อว่าลองลองให้พื้นที่เขา
อืม
อืม
เป็นกันทุกบ้านเชื่อเรา
อืม
ครับแล้วคุณแม่มีงานติดต่อมาเยอะไหมครับให้
ค่ะ ตอนตอนนี้ปั้นอยู่
เออ
ปั้นอยู่
มันอยู่
กลัวไปแบบทะเลาะกับลูกค้าอยู่แล้วดิฉันเป็นฝั่งเซลล์นะคะใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ
<laughs> เออ ค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แค่คุณแม่จะไปแม่สามี
อืม
เอ
ด้วยเออ
เออก็คือจับมาแพ็กเกจคู่เลย
อ
ใช้แพ็กเกจคู่คือเราเชื่อว่าเราเชื่อว่าดีที่สุดก็คือการให้เวลากับท่าน
อืม
อืม
ให้ท่านรู้สึกว่าท่านมีคุณค่าอยู่เพราะว่าไม่งั้นน่ะเขาจะรู้สึกว่าอยู่กับบ้านรอลูกกลับมากินข้าวแค่เสาร์อาทิตย์แต่ถ้า
อืม
เออ
เกิดทำให้เขารู้สึกว่าเขายังมีคุณค่าสิ่งที่เขาคิดอาหารที่เขาทำการปักเย็บชุนเรื่องราวต่างๆในอดีตมันมีคุณค่าสำหรับเขาและทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ไร้ค่าแค่รอไปวันๆอ่ะอันนี้คือการเติมเต็มที่ดีที่สุดค่ะ
อืม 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 อืม
ตอนนี้มี influ ใน
เป็นแบบ อืม
สังกัดสองคนแล้วใช่ไหมคะ
สองคน
สองอันนี้เป็นฉันเป็นหัวหน้าค่ายอะ
เอา เป็นซีโอ
ต้นละเป็น
ซี อี โออะค่ะ
พี่นุ่นกระแสเป็นไงบ้าง
คอนเทนต์เรียก
ก็ก็เริ่มดีนะคะคือนุ่นเพิ่งเริ่มทำเองแต่
เออ
เออ
อุตส่าห์ถามขอบคุณนะคะใช้โอกาสนี้เป่าประกาศนะคะว่าดิฉันมีสองแม่แม่ตัวเองและแม่ผัว
เออ โปรโมท เออ
เออ
ค่ะ
เป็นคอนเทนต์ต้อนรับ คอนเทนต์ต้อนรับสังคมผู้สูงอายุเนาะ
ใช่ใช่นุ่นนุ่นคิดว่า ดีมากคือให้เขาได้พูดภาษาเดียวกัน
ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตวัยเกษียณด้วย
อืม
เราอยากไปพูดเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงอายุ แต่เราเป็นเด็กอะเราไม่ได้สามารถสื่อสารได้เข้าถึงคนวัยเดียวกันเขาพูดด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
พี่นุ่นคลิปพี่นุ่นก็กลับมาเป็นไวรัลอีกอันหนึ่งคือ
อะไร
ทำงานแทบไม่ได้หยุดเลย
เมื่อเมื่อวานเราเพิ่งดู
เออ เออเออ
ขอบคุณมากนะคะบุญรอดก็คือกลับมาแล้วกลับมาอีกอ่ะ
เออ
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 มันตรงกับสถานการณ์ตรงกับใจหลายๆคนอย่างเงี้ยค่ะ
มันตรงกับมันก็ตรงกับใจฉันเหมือนกันค่ะทำงานก็ไม่ได้หยุดเลย
อืม
โอ
อันนี้ไม่ได้
้
เออ
เลย
ไหนไหนพี่นุ่นลองเล่น
เออเออเอาให้จบดิเอาให้จบ
พี่นุ่นลองเล่นให้ดูรอบหนึ่ง
เออ อยากอยากเห็นเหมือนกันพี่นุ่นอยากเห็นต้นฉบับของจริง
อยากเห็นอยากเห็นของจริง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวครอบครัวเราฉาน
เออ เออ
ไม่อันนี้เป็นการแสดงไม่เป็นไร
การแสดงการแสดงไง
ลองลองรอบหนึ่ง
มันยังไงนะ
เออหนึ่งรอบ
การแสดงนะพี่ท็อปการแสดง
ฉันยังจำบทไม่ค่อยได้เลยอ่ะเดี๋ยวนะ
ทำงานแทบไม่ค่อยได้หยุดเลย
ทำงานไม่ค่อยได้หยุดเลยไม่ค่อยได้ลาเลยแกลาเดียวอะไรกันแล้วกันหนาเนี่ย
เออ
เออ
โอ้ขอโทษครับ
พี่ท็อปพี่ท็อปว่าอีกแล้ว
ขอโทษครับพี่น้องขอโทษ
วันนี้เหมือนแบบผิดตลอดเลย
เออ
ค่ะ
เออ
นานๆทีได้คุยกันขอบคุณมากๆเลยนะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
คะ
ขอบคุณพี่นุ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่นุ่นขอบคุณพี่ท็อปพี่ท็อป
โอ้ดีใจมาก
ขอบคุณพี่ท็อปค่ะ
ค่ะ
ฝากเชิญชวนเรื่อง TikTok ด้วย
ได้ค่ะ
ได้เลยได้เลย
นะคะ